วันนี้บ้านสวนหัตถยายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ
อาหารเช้าค่ะ
ลีโอครับลีโออาหารเช้าลีโอครับแถมบริการดีมากเลยครับ บ้านสวนหัตถยา แถมคาเฟ่แอนด์ดริงเชิญชวนพี่น้อง ทุกท่านมา พักผ่อนจิบกาแฟครับ บ้านสวนหัตถยายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ อากาศดีมากเลยเมื่อคืนฝนตกนะครับบรรยากาศดีมาก เออวันนี้วันที่
สิบสี่
สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ อีกสองวันหวยออกแล้วนะครับ สวยงามบรรยากาศดีมากเลยครับ โอ้ใบพัดเอ่อที่ ไกลๆรุ่นที่เกาะนะครับ เกาะสวัสดหาดสวรรค์นุ่นพัดหมุนอยู่ใบเดียวครับ สดชื่นทำงานแต่เช้ากูแถมใช้ทำงานแต่เช้าเลยครับ เจ้าของ ใช้คนงานทำแต่เช้าเลย บรรยากาศสดชื่นดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ